สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการติดตั้งไดรเวอร์รุ่น TP 300K นะคะ ขั้นตอนแรกให้ลูกค้าทำการคลิกขวาแล้วแตกไฟล์ที่ตรงนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้เป็นไฟล์นี้ขึ้นมานะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ให้เรากด next ค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราเลือกระบบปฏิบัติการที่เราใช้อยู่นะคะ ตรงนี้จะเลือกเป็น Windows 10 ค่ะ แล้วกด Install ได้เลยค่ะ ตรงนี้ให้เราเลือกโมเดลที่เราต้องการจะติดตั้งนะคะ เป็น TP 300K Series ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกด Next ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เลือกพอร์ต USB ที่เราเสียบอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเลือก Install ค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราลองทำการ test print ดูนะคะ เข้าไปที่ Control Panel ค่ะ เลือก View by ตรงนี้เป็น Small Icon นะคะ แล้วเข้าไปที่ Device and Printer ค่ะ ตรงนี้ลูกค้าจะเจอไดรเวอร์ที่ลงไว้อยู่นะคะ ให้ทำการคลิกขวาแล้วเลือก Printer Property ค่ะ แล้วลองทำการ test print ตรงช่องนี้ดูนะคะ